สองพันหกร้อย กว่าปีมาแล้ว พระศาสดาผู้สูงสุดได้บังเกิดขึ้นในโลกใบนี้ หม่อมฉันทั้งหลายมีความปลาบปลื้มยินดี โดยยิ่งการได้เกิดเป็นมนุษย์ได้คบสัตบุรุษอันประเสริฐ คือพระบรมศาสดาผู้สูงสุดในขณะนี้นั้น ด้วยการก้าวมาสู่การศึกษาพระปริยัติสัทธรรม และน้อมไปสู่โยนิโสมนสิการ ให้มีสัมมาทิฏฐิรู้ชัดในเรื่องของพระธรรมคำสอนค่ะ เราทั้งหลายนั้นได้มุ่งมั่นมาเจริญกุศลนานาประการค่ะ เพื่อให้อริยมรรคมีองค์แปดบริบูรณ์พร้อมค่ะ นี้หลังจากประทักษิณด้วยอนิจจาวัตสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชชันติ เตสังบูปะสโมสุโขแล้วนะคะ เราก็ได้มาถวายความนอบน้อมด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ค่ะ นี้นะคะ มีการถวายเป็นรูปโพชฌงค์เจ็ดนะคะ โดย โดยการจัดดอกไม้ให้เป็นรูปโพชฌงค์เจ็ด ขอให้มองไปให้เห็นนะคะ แล้วก็เป็นรูปอริยมรรคมีองค์แปด รวมกันประมวลมาจากโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการค่ะ ในช่วงสุดท้ายการพรรษาก่อนการปรินิพพานนั้น พระบรมศาสดาผู้สูงสุดนั้นได้ตรัสในเรื่องของโพธิปักขิยธรรมมากที่สุด และที่สำคัญที่สุดก็คือการเข้าถึงความไม่ประมาท นั้นก็คือเป็นไปเพื่อการเจริญพร้อมในสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่อให้เหล่าสัตว์ทั้งปวงนั้นได้ถึงพร้อมด้วยความบริบูรณ์ในโลกุตละอันประกอบด้วย โสดาปัตติมรรค สกทาคามีมรรค อนาคามีมรรค อรหัตตมรรค และเข้าถึงที่สุดคืออนุปาทาปรินิพพาน อันเป็นการเข้าถึงความสุขอันสูงสุด ก็คงจะมีอยู่ศาสนาเดียวเท่านั้นใช่ไหมคะ ที่สามารถที่จะกล่าวได้ว่า เพราะเหตุมีผลจึงมี เมื่อผลมีปรากฏเกิดขึ้นแก่สายตาและเสียงที่ท่านได้ยินกับหูในขณะนี้ ก็ขอให้รู้เถอะค่ะว่าเกิดจากเหตุแห่งบุญกุศลที่ได้สั่งสมมา เพื่อการที่จะก้าวไปสู่การศึกษา ที่ดีงาม นั้นก็คือการศึกษาที่จะก้าวไปสู่การกำหนดรู้ทุกข์ อันเป็นอุปทานขันธ์ห้า เพราะเมื่อรู้ชัดอุปทานขันธ์ห้าแล้ว ย่อมเบื่อหน่ายใช่ไหมคะ ตัณหาจะไม่มีวันที่จะพึงพอใจในสิ่งที่เป็นทุกข์ ในสิ่งที่เป็นอนัตตานะคะ ตัณหาไม่มีความพอใจในสิ่งที่ดีในสิ่งที่ประเสริฐนั้น เราทั้งหลายจึงก้าวเข้ามาในการศึกษาและปฏิบัติในครั้งนี้ เพื่อความบริบูรณ์พร้อมแห่งการที่จะละตัณหา โดยเข้าไปกำหนดรู้ในอุปาทานขันธ์ห้า ให้ชัดเจนมากขึ้นมากขึ้น จนรู้ชัดว่า รูปขันธ์นามขันธ์อันประกอบด้วยเวทนา สัญญา สังขารและวิญญาณนั้น เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา แม้ขณะนี้ทุกๆท่านที่ได้เห็นรูปเหล่านี้ ได้ยินเสียงเหล่านี้ ก็มีการดับไป สิ้นไป เปลี่ยนแปลงไป เป็นธรรมดา ไม่สามารถตั้งอยู่นาน เป็นสิ่งที่เป็นอนัตตาค่ะ ด้วยเหตุแห่งความเข้าถึงพร้อม ความบริบูรณ์พร้อม ที่เกิดอย่างต่อเนื่อง ย่อมเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายนั้น ได้เข้าถึงธรรมอันประเสริฐได้นะคะ พิจารณาบ่อยๆ ถึงรูปเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ อันเกิดด้วยเหตุปัจจัยทั้งหลายนั้น ย่อมมีความแปรปรวนไป สิ้นไป เป็นธรรมดาค่ะ นะคะ ที่สุดทุกข์นั้นก็จะเข้าถึงความดับสลายไป เยี่ยงเดียวกับพระศาสดาผู้สูงสุด ผู้ทำปริญญาสามในรูปขันธ์และนามขันธ์ได้โดยสิ้นเชิงด้วยพระองค์เอง ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าวพระพุทธเจ้าค่ะ